สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิเช้านะครับหุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ ของวันที่ ยี่สิบแปด นะครับเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วนะครับสีฟ้าสีฟ้าสดใสนำโชคมาให้ทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยสำหรับหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ วันนี้ไม่ได้มีดอกซากุระสวยๆมาให้ดูนะดอกอันนี้ก็อยู่ในประเทศญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับดอกอันนี้นะอ่าเนี่ย เขาเรียกดอกอะไรไม่รู้นี่สีนี้เห็นมันเป็นสีนี้ก็เลยมันเอามาใส่วันศุกร์อ่าวันศุกร์ประมาณนี้เป็นสีแบบเพศเดียวกันกับวันศุกร์นะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับหุ้นญี่ปุ่นก็จะมีให้ชมวันละสองคลิปสองรอบนะครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์วันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะขอให้ทุกท่านโชคดีเฮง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 นะครับจับเลขไหนก็ขอให้มาเด้งเด้งเด้งบนล่างเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮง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 นะครับประมาณนี้ เดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับอืม อ่าจะได้ไม่บังตัวเลขนะครับเอาคนลงก่อนนะครับประมาณนี้อ้าวมีอะไรมาฝากบ้างหุ้นนี้คือเช้านะครับสี่ห้าหกนะครับเน้นที่ห้านะครับลองหกนะครับส่วนตัววิ่งลูดเน้นที่ห้ากับหกเหมือนกันนะครับสำหรับชุดวินนะครับชุดวินนะดูชุดวินให้ดีนะครับ เจ็ด เก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้าหกนะครับส่วนแปดคือตัวรองนะใครชอบแปดก็จัดไปด้วยในกลุ่มเขาแล้วกันนะครับส่วนเลขเจาะห้าเจ็ดเจ็ดห้า ห้าเก้าเก้าห้า ห้าแปดอยู่ตรงนี้นะครับห้าแปดมันมันเป็นตัวรองก็เลยเอามาไว้ท้ายๆนะห้าเจ็ดเจ็ดห้า ห้าเก้าเก้าห้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับ ส่วนหกก็ หกเจ็ดเจ็ดหก หกเก้าเก้าหก หกศูนย์ศูนย์หก หกหนึ่งหนึ่งหกนะครับตัวรองก็คือ หกแปดนะครับตามนี้นะ ส่วนตัวรอง อันนั้นอีกก็คือรอง เลขสี่นะครับอืมสี่ใครชอบเลขสี่ก็จัดไปนะครับอืม ลอง เลขสี่นะครับประมาณนี้นะ เด่นนะครับตามนี้เลยนะครับหุ้นนิเคอิเช้านะครับ วันนี้วันอะไรวันศุกร์ สีฟ้าอ่าเอาสีฟ้านี่ก็แล้วกัน วิ่งลูด ห้ากับหกนะครับส่วนชุดวินเอาตามนี้เลยนะครับ ตัวรองคือแปดนะใครชอบแปดด้วยก็เอาไปใส่ด้วยนะครับส่วนห้านะครับห้าเจ็ดห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าแปดนะครับ ห้าหกก็เหมือนกันนะครับตามนี้เลยนะครับ ชวนชอบค่อยจัดนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิง เท่านั้นนะครับ หุ้นนิเคอิเช้านะพบกันใหม่ก็หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับสำหรับหุ้นนิเคอิเช้าก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับอืมตามนี้นะครับขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านได้เฮได้กรีดกันครับอืมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับสวัสดีครับ